สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้เราจะมา unboxing นะคะ อ่า สกู๊ตเตอร์ไฟฟ้านะคะ อ่าก็วันนี้ออกใหม่เลยนะคะ อยู่ข้างหลังเนี้ยค่ะ ข้างหลังเนี้ยค่ะ ออกใหม่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะ รีวิวดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ช่วยแกะกล่องค่ะ <laughs> ไปชมกันเลยนะคะ โอเคคนนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนะคะ อยู่หลังบ้านนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ผู้ช่วยเปิดกล่องนะคะ นี่นะฮะ ก็กล่องประมาณนี้นะคะ นายโบทคิด Scooter นะคะแม็ก นะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะ อ่า น่ะ เนี่ยค่ะ speed มีรายละเอียดบอกด้วยเนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นคัน คันที่สองที่เราซื้อนะฮะ คันแรกเนี่ย คันแรกนี้ไม่ใช่ของอ้ำนะฮะ ของน้องสาว นี่คือคันแรกนะฮะ <laughs> คันแรกอยู่ข้าง โทษทีนะคะ ของเยอะหน่อย เพราะว่าอยู่หลังบ้าน แต่ว่าอันนี้เป็นคันที่สองก็คือของอ้ำของอ้ำเองนะฮะ จะใหญ่กว่านะ นี่เป็นคันที่สอง แต่ว่าเมื่อไอ้คันแรกนี่เป็นของน้องสาวนะ น้องสาวสามี อันนี้ซื้อให้อ้ำเองนะคะ มันก็จะมี อู้น่าจะเป็นคันใหญ่อยู่นะคะทุกคน ดูเนี่ย เราเปิดเลยนะคะ อย่าอย่าลีลาเนาะ ก็ อันนี้ง่ายๆเนาะเขาเขาแค่มา เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาร์จชาร์จไฟอะเนาะ เนี่ยค่ะ คือเรามีคันแรกแต่ว่ามันเป็นของน้องสาว อันนี้เขาก็เลยซื้อให้อ้ำนะฮะ เพราะว่าเวลาเดินมาบ้านย่าเนี่ย คือบางทีก็เหนื่อยไง ก็กำลังท้องจะเหนื่อย แต่ว่าอันนี้มันช่วยได้เนาะ บางทีอยากไป ป่าไปเที่ยวกับลูกก็สามารถที่จะ ขับ รถคันนี้ไปได้นะคะ <laughs> ปั่นคันนี้ไปได้ แบบสบายๆเลยเนาะ อันนี้น่าจะ ชาร์จเต็มเนี่ย น่าจะอยู่ได้ประมาณสี่ น่าจะไปได้ประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะคะ ก็ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะคะ อืม นี่ก็เป็นการต่อเลยนะ อือฮึ เราจะ ทำไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ นายบอทนายบอท มันก็จะมีสวิตเตอร์นะไอ้สวิตนะเปิดปิดตรงนี้นะ อืมแล้วก็เนี่ย คันเร่งนะ เราเร่งได้สักพักหนึ่งเราก็สามารถที่จะปล่อยแล้วมันจะไปอัตโนมัตินะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ใช้นะ เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะคะ คือทุกทุกที่มันจะคล้ายๆกันนะคะ อืม ก็ขันน็อตไปนะฮะ อืม โอ้ คันใหญ่อยู่นะทุกคน มาดูมาดูคันเก่านะ คันของน้องสาวสามี อันนี้คือใช้นานแล้วนะฮะ คือเขาไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละเนาะ ก็จอดไว้แต่ว่ามัน ก็ซื้อมาอีกคันหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันมันเล็กนะ ของเรามันใหญ่ไง สามารถที่จะ ยืนได้สบายเลยนะ อันเนี้ยคันใหม่ ขันน็อตเลยนะฮะ อันดับแรก อืม ง่ายๆเลยนะคะ เราจะแบบรีวิวแบบสบายๆไง เดี๋ยวจะลองขับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ อืม คันต่อไปเลยนะคะ นี่ก็สามารถที่จะนั่ง เออจะ จะใช้ได้คนตัวใหญ่ก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะ รอบหนึ่งได้ประมาณสี่สิบกิโลนะ อืม มานี่มีมีน็อตข้างหน้าข้างๆนะคะ ข้างหน้าแล้วก็ข้างๆ นี่ค่ะทุกคนมันต่างกับคันแรกนะคะ อันนี้เป็นกระดิ่งที่แบบว่าหมุนนะคะ หมุนก็มีกระดิ่งแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเบรกตรงนี้ อันนี้ด้านซ้ายมือนะ แค่หมุนนี้ก็เป็นเสียงแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีไฟหน้าตรงนี้ด้วยนะฮะ ไฟหน้า อืม เจ๋งมากเลยนะฮะ แล้วต่อมาก็ตรงคอด้านล่างเนาะ อืมก็ต้องดูนะ เพราะนี้ก็เป็นคนละยี่ห้อกันนะ แต่ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ โอเค เป็นเป็นอันเสร็จนะฮะเนี่ยเราก็เอาออกหมดเลยนะ ว้าว คันใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่กว่าคันแรกอีกอะเดี๋ยวเรามาเทียบกันเลยนะคะ นี่ นี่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 ขอโทษนะฮะ หลังบ้านพอดีหลังบ้านเลย ของอาจจะเยอะหน่อย นี่ค่ะทุกคน คันใหญ่มากล้อสวยมากเลยอะ ดูซิสีขาวอะไม่อยากไปเหยียบ โอ้ย ดูสิคะสีขาวด้วยนะทุกคน ดูสิ ล้อเบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่าคันแรกอะน่ะ แบบว่าสวยมากเลยอะทุกคนดูสิ อือฮึ นี่แกะกล่องเลยนะฮะ คันใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคนดูสิ Very strong yes ว้าว สวยมากเลยนะคะทุกคนดูสิ สวยมาก สวยยันล้อเลย แต่ล้อยังอ่อนนี่ไหมเนี่ย อืม ดูสิคะทุกคนดูสิ อืม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะนี่ด้านหลังนะคะ อี
Hmm?
แล้วก็ อืม Can driving เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะทุกคนเปิดแล้วเนี่ย สามารถวิ่งได้เลยนะ ขอบอก I can test it and wow ถ้ากดสองครั้งก็จะเป็นไฟด้วยนะฮะ How to how to the the alarm two time or three did it
One time.
yes yes okay now open ให้มันแตะที่เลขศูนย์นะคะ you can testing
Not yet.
go ค่ะ อันนี้เรา อันนี้เป็นคันเก่านะฮะ มันจะเนี่ยค่ะ มีปุ่มกดเหมือนกัน เทียบกันแล้วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ
哎呀，
ขออภัยมีมีมีลูกด้วยนะ
三，三叔，
ค่ะลูก
三。
โอเค แล้วก็คันนี้นะฮะ คันนี้จะ อาจจะเล็กกว่านะคะ แต่ว่ามันมีน้ำหนักค่อนข้างจะ ไม่หนักมาก นะคะ ก็ต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าต้องต่อบลูทูธนะคะ เข้ากับโทรศัพท์ของเรานะคะ มันถึงจะ มี speed นะคะ เดี๋ยวเราไปลองกันเนาะทุกคนนี่คันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อวิ่งกันนะคะ เดี๋ยวดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ
Gázt húzzad!
โอ้โยหมด
Hopp!
Szia!
Jön a kocsi! Háni! Oké.
โย
Kapaszkodj, mert leesel. Kapaszkodj, mert leesel. Ez gyorsabb, az enyém az olyan nyugis.
เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคนนี่ลองไปซื้อมาดูนะคะ
Jó. Na, hozzad.
สุดยอดเลยค่ะคันนี้ ก็สบายนะคะ สบายสบาย ก็มีรถมา
Bye, bye.
ก็ฝากก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
De Zolika, elindult, indítsd el!
Egy kicsit. Na, körbe megyek egyet.
โอเค เดี๋ยวจะลองดูเพื่อนว่า อยากลองดูเพื่อนว่า เฮ้ย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ก็สามารถที่จะนั่งได้
Térig és jön vissza. Tér. Ide le a térig megy.
สวยมากเลยนะ อากาศ อากาศค่อนข้างหนาวนะ ประมาณ สามสี่ องศาโคตรหนาว
Látod, milyen gyorsan megy?
เลย แต่ว่าเราก็ โอ้ไปไกลเลย ไม่กลับมาเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห ไปสักไกลแล้วนะฮะ
Mindjárt jön vissza, ne törődj.